นิทานไทย
ราชวงศ์แห่งความลับ ภาค 2โจเซฟ
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน ขอต้อนรับพระราชินีเอเลนอร์และพระราชาจูเลียนที่เพิ่งอภิเษกสมรสใหม่ๆ
มันเป็นแค่ความฝันเพคะฝ่าบาท ไม่เป็นไรเพคะเกิดอะไรขึ้นเหรอข้าฝันถึงโจเซฟ เราแต่งงานกันและแอบมีออเรเลีย แต่แล้วคนในวังก็รู้เข้าและส่งเขาไปไกล พวกเขาจัดให้ข้าแต่งงานกับจูเลียน และเขาก็พรากออเรเลียไปจากข้า มันเป็นคืนที่เกิดไฟไหม้ และข้ากำลังตั้งครรภ์ซีเลีย มันเกินไปแล้ว พักผ่อนก่อนเพคะฝ่าบาท มันจบแล้วเพคะ นางจะพูดเรื่องโจเซฟโจ่งแจ้งแบบนี้ไม่ได้ เรื่องออเรเลียด้วย นี่มันข่าวร้ายชัดๆ ถ้านางคืนทำแบบนี้ต่อไปเนี่ย สถานการณ์จะต้องแย่ลงเรื่อยๆ
เจ้าหญิงซิเลีย ท่านจัดการแถลงข่าวได้แย่มาก ข้าต้องยอมรับ เราหารือกันก่อนแล้วว่าท่านจะต้องพูดอะไร ท่านทำอะไรตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้ โง่เง่าสิ้นดี
ข้ายังไม่ได้เป็นราชินีซะหน่อย ข้าทำผิดพลาดบ้างก็ได้นี่นา
ไม่ นั่นแหละที่ท่านคิดผิด ความผิดร้ายแรงครั้งนี้ร้ายแรงมาก ท่านจะต้องรับมือกับผลที่ตามมา ไม่ว่าผลนั้นจะเป็นอะไร ข้าไม่สามารถคาดเดาได้เลย
พวกเขาไล่ข้าออก ข้าจะเอาคืนให้ดู เหตุผลบ้าบอที่ไล่ข้าออกเนี่ยนะ แค่เพราะข้ารู้ความลับ ข้ารู้อีกเยอะเลย บางทีข้าอาจจะเริ่มบอกคนอื่นๆ เจ้า ออเรเลียเหรอ ใช่แล้ว แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้ากำลังจะไปปราสาทเพื่อเผชิญหน้ากับน้องสาวข้า เจ้าคงจะรู้จักเจ้าหญิงซีเลีย แม้แน่นอนสิ ข้ารู้จักสิ ข้าแปลกใจที่เจอเจ้านั่งอยู่นี่ เห็นได้ชัดว่าเป็นสาวใช้ในปราสาทดูจากชุดที่เจ้าใส่ เจ้าเด่นมากเลยนะรู้ไหม ข้าโมโหจะไม่คิดเปลี่ยนชุด พวกนั้นทำให้เจ้าลาออกเหรอ ใช่ เป็นเพราะเจ้านะสิ ถ้าไม่มีเจ้าอยู่ ถ้าเจ้าไม่ใช่คนแห่งความลับ ข้าก็ยังมีงานทำอยู่ ให้ข้าชดใช้ให้เจ้า พาข้าเข้าไปในปราสาท และข้าจะช่วยให้เจ้าได้งานคืน ข้าตั้งใจจะสร้างปัญหานิดหน่อย ก็ได้ ตกลง เจ้าอาจอยู่กับข้าได้และพ้นจากการถูกเนรเทศลูกพี่ลูกน้องลีโอปอลถ้าเจ้าสัญญากับข้าอย่างหนึ่งจะต้องช่วยข้ารักษาสิทธิ์ในบัลลังก์ของข้า
ทำไมเจ้าถึงอยากทำแบบนั้นล่ะ ข้าไม่ได้อะไรเลยกับการที่เจ้าได้ขึ้นครองบัลลังก์
แล้วเจ้าจะได้อะไรถ้าข้าไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์นะฮะ
ข้าจะได้เห็นออเรเลียเจ้าหญิงตัวจริง ได้อยู่เป็นราชินีที่ถูกต้อง
ข้ามีสิทธิ์โดยกำเนิดที่จะอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์
นั่นแหละที่เจ้าคิดผิด เจ้าหญิง ตอนที่ข้ายังเด็กพ่อแม่ของข้าตาย ข้าถูกเลี้ยงดูพร้อมกับออเรเลียโดยพ่อแม่ของเจ้าโจเซฟ เมื่อออเรเลียถูกส่งไปข้าก็ถูกส่งไปโรงเรียนชายล้วน พวกเขาพยายามกำจัดข้าเพื่อที่ข้าจะได้ไม่บอกใครเรื่องออเรเลีย แต่ทายสิ ท่านหญิง ข้าไม่ได้อยู่ห่างๆ ข้ากลับมาและมีความสุขที่ได้เฝ้าดูเจ้าเติบโต เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าพ่อแม่เจ้าเนรเทศข้าเพราะความขัดแย้งเรื่องการค้านะเอาจริงๆนะเจ้าหญิง พวกเขาเนรเทศข้าเพราะข้าขู่ว่าจะเปิดเผยเรื่องความลับของพวกเขา พระราชาจูเลียนกำจัดทุกคนในอาณาจักรที่สามารถเปิดเผยความลับของวังและคุกคามชื่อเสียงของพวกเขาได้
แล้วทำไมถึงส่งนางไปล่ะ
มันอาจจะดูโหดร้าย แต่พระราชาจูเลียนแค่ต้องการให้ออเรเลียมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ปกติได้ พระองค์รู้ว่านางจะต้องซ่อนตัวอยู่ในปราสาท เพราะนางเป็นลูกสาวของการแต่งงานที่เป็นความลับ จูเลียนรักนางเหมือนลูกในไส้ แต่มันไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็น
แล้วแม่ข้าต้องการอะไร
มันไม่สำคัญหรอก เมื่อพระราชาได้ตัดสินใจแล้ว นั่นคือคำตอบ
แล้วเจ้ากลับมาเพื่อขู่จะเปิดเผยความลับอีกครั้งใช่ไหม
ฉลาดนี่
ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเนรเทศเจ้าอีกครั้ง
เจ้ามันก็เหมือนกับพ่อของเจ้า
นี่ห้องของซีเลีย นี่ห้องเก่าของข้า ไม่แปลกใจเลย ขอให้โชคดี เจ้าต้องใช้มันแน่ เดี๋ยว ข้าอยากเจอแม่ของข้า ราชินี ข้าช่วยเจ้าได้เท่านี้ แต่ข้าจะไม่ให้พระราชินีเข้าไปเสี่ยง พระองค์ทรงอ่อนแอและใจดีเกินกว่าจะได้รับเรื่องที่น่าตกใจเช่นนี้ มันจะทำให้พระองค์ใจสลาย พระองค์ต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเอ ขอบคุณที่ร่วมเล่าเรื่องราว ข้ามีเรื่องมากมายจะพูด เช่นเดียวกับเจ้า เรามีเรื่องให้คุยกันเยอะเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ดีจังเลยที่มีน้องสาว ข้ารู้สึกขอบคุณที่สุขส่งไปข้างนอก พระราชาจูเลียนทำสิ่งดีๆให้ข้า ข้าขอโทษกับสิ่งที่เขาเลือก ไม่เลย ข้าได้รับโอกาสที่วิเศษ ข้าได้เติบโตในหมู่ประชาชนของอาณาจักร ข้ารู้ความต้องการและความฝันของพวกเขา ทำสิ่งที่พวกเขาชอบและไม่ชอบ มันเป็นโอกาสอันล้ำค่าที่จะได้เรียนรู้นี่แหละ มันคือสิ่งที่จะทำให้ข้าเป็นราชินีที่ยอดเยี่ยม เจ้าไม่ได้มาเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ เจ้ามาเพื่อยึดบัลลังก์ มันเป็นของข้า แล้วอีกอย่างเจ้าจะรู้ได้ยังไงว่าจะปกครองอาณาจักรได้ยังไง ในเมื่อเจ้าเอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในปราสาททั้งวันแบบนี้ เจ้าไม่รู้หรอกว่าประชาชนต้องการอะไร และเจ้าก็ไม่รู้วิธีปกครอง เจ้าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเป็นเจ้าหญิง หรือราชินี มันสอนกันได้ ผิดแล้ว บัลลังก์เป็นของข้า ของข้าต่างหาก ของข้า ไม่ของข้าต่างหาก ออเรเลีย ขอโทษด้วยเพคะเจ้าหญิง พวกเราไม่ได้สังเกตว่านางไม่อยู่จนกระทั่งนางจากไปแล้ว ไม่เป็นไร เราจะพานางกลับไปที่ห้อง เดี๋ยวรอก่อน ลูกสาวที่รักของข้า โอ้ คิดถึงเหลือเกิน มานี่ซิซิเลีย ข้าคิดว่าได้เวลาที่พานางกลับไปที่เตียงแล้ว นางดูง่วงมาก
เธอกลับมาจากปราสาทแล้ว โอ้ออเรเลีย ได้โปรดเปลี่ยนใจเถอะ เธอไม่จำเป็นต้องเป็นราชินี พวกเรามีความสุขมากที่นี่กับท่านพ่อกับแม่
พวกเขาไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของข้า อีกอย่างข้าสามารถให้ชีวิตที่วิเศษกับเราในปราสาทได้ มันดีกว่าชีวิตที่เรามีที่นี่มากเลย ปีเตอร์ เดี๋ยวข้าแสดงอะไรให้ดู ความลับที่ข้าเก็บเอาไว้
ใหญ่กว่าการที่เจ้าเป็นเจ้าหญิงเหรอ
ใหญ่กว่าสิปีเตอร์ พ่อของข้ายังอยู่ ดูสิ เขาคอยส่งจดหมายให้ข้ามาหลายปีแล้ว ข้าก็ตอบกลับเขา เขาเป็นคนบอกว่าข้ามีสิทธิ์ในบัลลังก์ เขาบอกว่าจะยืนต่อหน้าศาลและเป็นพยานว่าข้าคือลูกสาวคนแรกของราชินีเอลินอร์ ไม่เห็นหรือไง เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ ตามที่อยู่ในจดหมายพวกนี้ไป หาผู้ชายคนนั้นแล้วพาเขาเข้ามาที่นี่
แล้วยังไงต่อพะยะค่ะฝ่าบาท
และเขาก็จะถูกส่งไปที่ที่ไกลแสนไกลเลยล่ะ
ขอข้าทำความเข้าใจให้ถูกต้องเจ้าหญิง แผนของท่านคือการพาผู้ชายคนนั้นมาที่นี่ และขู่ว่าจะประหารชีวิตเขาในข้อหากบฏต่ออาณาจักร โดยหวังว่าออเรเลียจะสละสิทธิ์ในการอ้างบัลลังก์เพื่อช่วยพ่อของนางงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
แม้ข้าจะหวังว่าเจ้าจะปรึกษาข้าก่อน ข้าเห็นว่ามันอาจได้ผล
ข้าปรึกษาเจ้าก่อนแล้ว การแถลงข่าวยังไม่เกิดขึ้นแต่ กำลังจะเกิดขึ้น พาตัวนักข่าวมา ชายผู้นี้เป็นภัยคุกคามที่ทรยศต่อความมั่นคงของอาณาจักรนี้ และเขาผู้นี้ก็จะถูกประหารชีวิตในบ่ายวันพรุ่งนี้ หากไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดใดๆเกิดขึ้น พ่อข้าอยู่ที่ไหน พวกเจ้าทำอะไรกับพ่อของข้า เขาปลอดภัยดี ในตอนนี้อย่าคิดที่จะส่งเขาไปอีกนะ โอ้ นั่นเกินเกณฑ์ควบคุมของข้าแล้ว หมายความว่ายังไง สละสิทธิ์ในบัลลังก์ของเจ้าซะ ออเรเลีย อะไรนะ สละสิทธิ์บัลลังก์ เขาอาจจะยังอยู่ก็ได้ เจ้าใช้ชีวิตของเขา เป็นเครื่องต่อรองอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ ได้ผลไหมล่ะ จอมเผด็จการ เจ้ามันน่ารังเกียจจริงๆ หรือบางทีข้าอาจจะแค่ฉลาด และเจ้าก็แค่อิจฉาที่ไม่มีอำนาจต่อรองแบบนี้ ใช่ไหมล่ะน้องสาวฮะ ให้ข้าเจอเขาได้เลย ท่านพ่อ
ออเรเลีย ลูกพ่อ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้าพยายามอ้างสิทธิ์บัลลังก์นี้
แล้วยังไง
พ่อเดาได้ว่ามันจะจบยังไง
เจ้าต้องไม่ยอมแพ้ บัลลังก์เป็นของเจ้า
ข้าทำอะไรไม่ได้แล้วท่านพ่อ นางมีอำนาจมากเกินไป นางขู่ว่าจะส่งพ่อไปอีกครั้งเพื่อรักษาสิทธิ์ในบัลลังก์ของนาง
พ่อเต็มใจทำทุกอย่างเพื่ออาณาจักรนี้เพื่อลูก
ข้าจะไม่ยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น ข้าแค่ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ และข้าต้องหาให้ได้ว่าพวกเขารู้ได้ยังไง
ยามบอกว่ามีเด็กตัวเล็กๆเอาจดหมายของพ่อมาให้พวกเขา
ปีเตอร์เหรอ น้องชายข้าหักหลังข้าเหรอเนี่ย
ทุกคนลุกออกไป เราจะไปไหนกัน พระราชินีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว นางจะไม่กลับมาปกครองอาณาจักรอีกต่อไป พิธีราชาภิเษกของเจ้าหญิงจะเริ่มขึ้นเดี๋ยวนี้ พระราชินีขอให้เจ้าเข้าร่วมด้วย ที่รักของข้า ข้าจะจดจำเจ้าเสมอ
ราชินีทรงพระเจริญ ภายใต้เงาแห่งความเจ็บปวดของแม่ ความเจ็บปวดที่น่าสะเทือนใจและเจ็บปวดของนาง ข้าจะส่องแสงนำทางสู่อนาคต เพื่อเป็นเกียรติแก่นาง ข้าจะปกครองอาณาจักรนี้ด้วยความสง่างามและเอาใจใส่ ไม่มีอะไร และไม่มีใคร จะพรากสิ่งนั้นไปจากข้าได้ ราชินีทรงพระเจริญ
ราชินีจงเจร ญ
ราชินีทรงพระเจริญ
ราชินีจงเจริญ